พังครับ ไดน่าเอส พังตลอด ยั่ว ทำเองแม่งเลย นี่ ทำเองแม่งเลยครับ อันนี้ ตั้งชื่อว่าปลัดขิก Ignition System อันนี้แคมมันครับแคมแคมทดสอบครับ โอเคเดี๋ยวมาลองดู สิบสองโวลต์ โอเค เห็นไหมวะเนี่ย โอ้ถ่ายยากถือด้วยนั่นด้วย เป็นไง ผมว่าแรงกว่าไดน่า ไดน่าไม่ทน พัง สนใจสั่งซื้อได้